ไข่มดแดงต้ม
โอ้ยายมาพอว่าเขาพอดียายบาดนี้
อ้าวพ่อใหญ่คือว่าไปสวนไหม
ไม่พ่อใหญ่ไปมาเดี๋ยวนี้แล้วพ่อใหญ่บ่ได้นึ่งข้าวยายพ่อใหญ่เลยสิมากินน้ำยายนี่แล้ว ไม่เป็นยังยาย
โอ้ย เจ็บคอพ่อใหญ่
เป็นยังยาย
จักพ่อใหญ่จักข่อยเป็นอย่างข่อยเจ็บคอปวดหัวเวียนหัวเมื่อคืนนี่ก็ถือขิ้งไข่พ่อใหญ่เอ้ย
ห่วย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  พ่อใหญ่บ่
โอ้ย
เอาพ่อใหญ่บ่กินน้ำดอกยาย กินตาสบายเลยเด้อยายเด้อ
เอาพ่อใหญ่มากินนะแม่พ่อใหญ่ โอ้ย พ่อใหญ่ ข่อยเอาบักอึมาขายพ่อใหญ่
เมื่อเท่าไรละยาย
หน่วยละห้าบาทพ่อใหญ่
โอ้พอซื้อเนาะยาย
ก็พอสื่อน่ะแล้วมันมันเด้อพ่อใหญ่
สัตว์พ่อใหญ่สิเมาเมื่อนี้รถยายมีจังหน่วยยาย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหน่วยพ่อใหญ่
จังหวะละยาย
หน่วยละห้า ข่อยลดให้เศร้าบาทเถอะละพ่อใหญ่แถมให้หน่วยหนึ่ง
น้องพ่อใหญ่เมาหมดรถยาย
เอา
เอายาย
ใบใหญ่ถ้าพ่อใหญ่ข่อยมีแต่ใบลอยก็ใบเศร้าเดี๋ยวจะสิเอาอยู่ก็เหรียญบาทเดี๋ยวพ่อใหญ่
เออแบบนั้นละมันจังใส่ง่ายยาย
อืม
พ่อใหญ่มักแบบนั้นละมันจังใส่ง่าย
เอาสนะ ใบลอยก็ใบเศร้าพ่อใหญ่ เหรียญบาทเด้พ่อใหญ่
พ่อใหญ่ก็เอามันใส่ง่ายยาย
เก็บซะพ่อใหญ่ ข่อยเมื่อก่อนมาดิพ่อใหญ่ พ่อใหญ่
เป็นยังไง
ซื้อกบซอยแหน่พ่อใหญ่พอได้แก่นี่แม่พ่อใหญ่
โอ้ยถุงเท่าไรละยายนี่
เอาเป็กหน่อยหนึ่งพ่อใหญ่
กบผูกบแม่ยาย
สงสัยกบผูพ่อใหญ่ตัวยาวๆแบบนี้พ่อใหญ่
หักขาแล้วบ่ได้หักยายนี่นะ
หักขาเลยพ่อใหญ่
ได้ไปหามาจากมือได้ยายอันนี้
สามมือแล้วพ่อใหญ่
ไปผู้เดียวบ่ยายได้ไปกับหมู่อันนี้
ไปผู้เดียวคนนี้พ่อใหญ่
มันก็จ่อยแท้กบก็บ่ไปตากิน
โอ้ยเนาะ ป้าคือหน่วยใหญ่อยู่ที่แม่ พ่อใหญ่มากพ่อใหญ่มาก
ยายจะเฮ็ดหยังยาย
พ่อใหญ่ คอยมาเกี่ยวหญ้าอยู่สวนบักอื้อบักแตงเจ้าแม่เจ้าหวงอยู่ติพ่อใหญ่
บ่ได้ห่วงหรอกยายหาเกี่ยวรถยาย
โอ้พอดีสนะคอยสิเอาเต็มกระสอบแล้วข่อยก็เมื่อดอกพ่อใหญ่จะมาโดนไป
มาแต่เช้าพุ่นละยาย
อ๋อเดี๋ยวข่อยเกี่ยวหญ้าแล้วข่อยก็เมื่อดอกพ่อใหญ่เอากระสอบเดียวนึงดอกพ่อใหญ่ หญ้าก็หลายเนาะพ่อใหญ่เนาะ
หาเกี่ยวรถยายเอ้ย
ไปเร็วนี่ พ่อใหญ่ไปแล้ว
ห่วยยายเฮ็ดหยังยายเดี๋ยวนี้
เอ้าก็สร้างถามเถอะพ่อใหญ่ เห็นอยู่ว่ากินบักม่วงก็ยังถามอยู่เนาะ
ยายอ่านบ่ออกบ่ว่าพ่อใหญ่เขียนไว้จังไดนั่นเหรอ
เขียนว่าห้ามเด็ดบักม่วง แต่ข่อยบ่ได้เด็ดเด้อพ่อใหญ่ ข่อยก็กินคาต้นหั่นนะ ปอกเปลือกแล้วข่อยก็มานั่งกินเนาะข่อยบ่ได้เด็ดเด้อพ่อใหญ่ข่อยผิดหม่องใด
โอ้ยพ่อใหญ่ก็ยอมยายแล้วล่ะ เอาที่สบายใจยายเลยเด้อ
เอา ห้ามเด็ดบักม่วง ข่อยก็บ่ได้เด็ด ข่อยผิดหม่องใดพ่อใหญ่ หุย